วันนี้เด็กๆทำการซ้อมใหญ่นะคะ จะซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จะเริ่มขบวนแห่จริงก็คือวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันตักบาตรเทโววัดคลองหมากนัด ซึ่งวันนั้นมาเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆกลุ่มนี้เป็นเด็กจิตอาสาค่ะ ไม่ได้มีค่าจ้างไม่ได้มีอะไรเลย มาด้วยใจค่ะ สมัครใจมาด้วย ไม่ได้บังคับใครเลยนะคะ เด็กต้องการทำกิจกรรมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ ชุมชนแล้วก็ เป็นประโยชน์ต่อหมู่บ้านแล้วก็วัดนะคะ ฝึกฝึกให้เด็กมีจิตมีจิตใจที่ ช่วยเหลือแบ่งปันแล้วก็ ฝึกให้เด็กมีความรู้สึกรักบ้านเกิดทำให้บ้านเกิดตัวเองน่าอยู่นะคะ เสียสละตั้งแต่เล็กๆจะทำให้เป็นเด็กที่มีจิตใจที่ดีเมื่อโตขึ้นไปข้างหน้าก็จะเป็นจิตอาสาหมู่บ้านได้ เด็กๆมีเวลาซ้อมไม่กี่วันนะคะได้เท่านี้ก็ดีแล้วเด็กๆก็ตั้งใจกันทุกคนแล้วก็มาซ้อมกันทุกวันไม่มีขาดนะคะแต่เรามีเวลาซ้อมน้อย อันนี้ก็คือโบสถ์วัดคลองหมากนัดนะคะ วันนั้นเราจะรำตั้งแต่หน้าโบสถ์ลงไปหาศาลา การประเรียนนะคะขบวนแห่จะใหญ่กว่านี้นะคะแต่วันนี้มาซ้อม มาซ้อมก่อน วันนั้นก็จะมีขบวนของนางรำแล้วก็ต่อด้วย นางฟ้าโปรยดอกไม้แล้วก็ต่อด้วย เทวดาแล้วก็จะเป็นขบวนของ พระ พระประธานแล้วก็จะเป็นขบวนของพระสงฆ์ท่าน คนนี้จะเป็นนางฟ้านะคะ วันนั้นมาดูได้เลย จะไม่เหมือนวันนี้หรอกค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมมาตักบาตรกับบ้านเรานะคะ วัดคลองบางนัดค่ะ